โอเคครับ วันนี้จะมา รีวิวแบบ เรียวๆนะครับ สั้นๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เปิดคลิปกันในรถนะครับ วันสบายๆครับ วันนี้จะพามาดู Revo Z Edition อีกหนึ่งคันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ใส่ล้ออะไร ยาอะไร จบสเต็ปไหนนะครับ โอ้ ไปชมเลยครับ โอเค สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับตัว ร้านบุญยางบางทรายนะครับ เช่นเคยครับ วันนี้ พบกับผมก็จะมารีวิว แบบเรียวๆ คลิปสั้นๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Z Edition นะครับ 4 ประตู ตัวเตี้ยนะครับ วันนี้ลูกค้ามาแบบคุมโทนนะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาแบบอยากคุมโทนสีดำนะครับ คุมโทนสีดำด้านนะครับ เป็นไงครับ หล่อไหมครับ ผมจะพามาดูนะครับเริ่มที่ล้อเลยครับ พิเศษมากๆนะ ล้อตัวนี้ Nismo Nismo นะครับ สเปคนี้คือตรงรุ่นกับ Z Edition โดยตรงเลยนะ เป็น 9 ครึ่งหลัง 11 นิ้วนะครับ ล้อ Made in Thailand นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะ ให้ดูนะ คันนี้ จัดทรงนะ อยากได้แบบ ทรงประมาณทรงสูงนะครับ ไม่อยากได้เตี้ยมากนะ คันนี้ ให้ดูทรงด้านข้างนะครับ สีดำก็หล่อเหมือนกันนะ สีดำล้อดำนะครับ ล้อ Nismo นี่หล่อจริงๆผมให้ดูด้านข้าง เป็นไงครับ เต็มซุ้มพอดีนะ เต็มซุ้มพอดี 9 ครึ่งหลัง 11 นะ สเปคนี้ ล้อ Nismo นะครับ ให้ดูพระเอกของเรานะครับ วันนี้นะ ออฟนี่แบบ วางแก้วน้ำได้เลยนะ วางแก้วน้ำได้เลยนะ <laughs> รัดยางซูแม็กนะครับ 255 50 18 ซูแม็ก Z1 นะครับ งบประมาณคันนี้เดี๋ยวผมจะบอกท้ายคลิปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านบุญยางบางทรายนะครับ เส้นสุขุมวิทใกล้กับขนส่งชลบุรีนะครับ ตรงข้ามกับค่ายทหารนวมินทร์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เพจ Facebook บุญยางบางทรายนะครับ หรือ Facebook ตัวบุญยางบางทรายนะครับ Facebook ส่วนตัวเลยนะครับ เบอร์โทร 0816523540 นะครับ ถ้าอยากได้ทรงนี้นะครับ งบประมาณล้ออยู่ที่ 18,500 ยางอยู่ที่ 10,000 นะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว 28,500 นะครับ ยังไม่รวม turn นะ ถ้าหาก turn แล้วอาจจะใช้งบประมาณอยู่แค่10,000 กว่าบาทนะครับ โอเค ประมาณนี้ วันนี้ไปก่อนครับ เรียวๆครับ วันนี้เรียวๆครับ สวัสดีครับ